เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกม ถังซาน RPG นะทุกคน ก็ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งใหม่ๆมาอีกแล้วเนาะสำหรับเงาพันดวงกลับคืนสู่ความจริงแล้วนะ ต้องเรียกได้ว่าอันนี้เป็นอะไรเนี่ย การสะท้อนนับพันขัดขวางการโต้กลับกระจก ที่แตกได้รับการประกบขึ้นใหม่เผยเป็นตัวตนที่แท้จริงแล้วเนาะก็เรียกได้ว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวละครที่เป็นสัตว์ หรือเป็นคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ summon ที่เป็นแบบเป็นคู่หูปะที่แบบว่ามันเข้ามาเป็นในรูปแบบแบบนี้ ประเด็นนะนี่ เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบแบบนี้นะ ต้องเรียกว่าอะไรสัตว์เลี้ยงผมเรียกเป็นสัตว์เลี้ยงก็แล้วกันเนาะหลังจากนี้ผมจะเรียกเป็นสัตว์เลี้ยงก็แล้วกันผมรู้มันเรียกว่าอะไรวิญญาณยุคู่เหรอก็ไม่น่าใช่อ๋อผมเรียกเป็นอันนี้ดีกว่าเป็นวิญญาณก็แล้วกันนะ ที่แบบว่าคล้ายๆกับของห้วยห่าวนะ ก็ในรูปแบบที่มันมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ นี่ โอเค ก็โอ้มาให้เราได้ทำการสุ่ม เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาแปล skill นะเดี๋ยวเราไปที่กิจกรรมของเขาก่อนว่าเขามีอะไรบ้างเนาะก็เขามีการลุยดงลุยด่านด้วยเนาะก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยก็จะให้เป็นเศษของตัวแกเองมาแล้วก็มีเป็นพงเป็นเพชรอะไรพวกนี้ด้วยเนาะแล้วก็มีจัดอันดับแล้วก็มีเหรียญที่ใช้ในการแลกของด้วยนั่นเอง ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ200ถามว่าแลกอะไรคุ้มนะก็น่าจะแลกที่สุ่มของตัวมันนี่แหละน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะ หรือถ้าใช้ดียิ่งขึ้นก็จะเป็นแลกเศษตัวละครที่เป็นสีแดงนะก็ใช้ประมาณ 3,200 แต้มในการที่จะแลกได้1ตัวนะ ส่วนที่เหลือก็มีอะไรคุ้มอีกไหมก็ไม่น่าจะมีอะไรที่คุ้มเป็นพิเศษละ ส่วนใหญ่ก็แลกเป็นที่สุ่มก่อนแล้วก็แลกเป็น อันนี้ก็อันนี้น่าจะเป็นเศษตัวละครเนาะคิดว่าน่าจะเป็นเศษตัววิญญาณนั่นแหละ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรละส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาซื้อตรงนี้กันเอาไว้เลย30 โลเนาะซื้อไปเพื่อที่เราจะได้ทำการสุ่มเนาะแล้วก็มีอะไรอีกปะไม่น่ามีแล้วเนาะอันนี้ก็ยังไม่เปิดแล้วก็อันนี้ไอ้สองอันนี้ก็ยังไม่เปิดเนาะก็กิจกรรมก็น่าจะอยู่ค่อนข้างที่จะนานไม่ใช่ยังไม่เปิดหรอกเราจะต้องเล่นอันแรกก่อนต่างหาก อันนี้ก็จะเป็น quest รายวันเนาะที่จะต้องมาทำเนาะ มาก็เดี๋ยวเรามาดู skill ของตัวนี้กันก่อนว่าตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างเนาะก็จะเป็นเหมือนตัวที่แบบว่าเป็นคล้ายๆมังกรที่แบบมีคริสตัลที่แบบว่าอยู่บนหลังเนาะ อันนี้ไหนดูซิสามารถทำอะไรได้เดี๋ยวดู ทุกครั้งที่วิญญาจารย์ของเรานะทำการลงมือเนาะมันจะปล่อยทักษะวิญญาณสร้างความเสียหายการโจมตี 100% ให้กับ ตัวละครที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะและสมาชิกทุกคนภายในทีมของเราจะได้รับการเสริมการบล็อก2ชั้นนั่นเองโหก็เรียกได้ว่าทำให้ทีมของเรานั้นถึกขึ้นนะส่วนตัวผมคิดว่าทีแรกคิดว่ามันเป็น skill ที่เน้นในการที่แบบว่าสะท้อนอะไรพวกนี้ซะอีกเพราะเห็นชื่อมันแบบแปลออกมาแล้วมันแบบมีสะท้อนอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะตัวนี้สำหรับน่าจะเอาเหมาะสำหรับใส่ตัวละครที่แบบว่าเป็นตัวแท้งน่าจะโอเคเลย ก็โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ไปเลย10 roll แรกเนาะก็มันจะการันตีอยู่ประมาณ 40 เนาะก็น่าคิดว่าน่าจะได้แน่นอน เพราะว่ามันไม่มี rate ตัวอื่นมาแย่งเนาะ ก็อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยผมเองก็ลืม โอเคได้มาทั้งหมด5เศษนั่นเองนะโอเคลุยเลย10 roll แรกจังหวะนี้ ถ้าออกก่อนผมก็จะหยุดนะเพราะผมจะไม่สุ่มเพิ่มอ้าว โอเคแม่งออกก่อนวะ แค่10 roll แรกแม่งออกเลยวะ โอเคได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skip ได้เลย ยังไงก็ได้มาแค่ตัวเดียวอยู่แล้วนะ ก็อย่างที่บอกนะมันออกมาแล้วผมเองก็จะหยุดนะผมจะไม่ขอสุ่มเพิ่มนั่นเองนะเหตุผลเพราะอะไรก็คือตัวละครพวกนี้เราควรที่จะเก็บเอาไว้ประมาณ1ตัวตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะเพราะเดี๋ยวในอนาคตมันจะมีตัวละครที่ เป็นแบบนี้มาโผล่มาเรื่อยๆนะแล้วก็ผมมองดูแล้วจาก skill อะคือ ส่วนตัวนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าส่วนตัวเป็น ตัวที่แบบว่าผมรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าจะสุ่มสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเหมือนจะเป็นการเน้นในการป้องกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าเน้นในการทำ damage อะไรพวกนี้ผมคิดว่าก็น่าจะสุ่มอยู่พอสมควรแต่ก็ตัวละครตัวนี้ถามว่าเก่งไหมผมเองก็มองว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะเพราะว่ามันทำให้ทีมของเราถึกขึ้นนั่นเองนะ แต่ส่วนตัวของผมอะ ผมเป็นคนที่แบบว่าชอบเน้น damage มากกว่าก็เลยคิดว่า ขอสุ่มเลือกที่จะสุ่มเป็นตัวละครที่แบบเป็น damage ดีกว่าเนาะ แล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเรามาใส่ให้กันก่อนแล้วก็ผมอาจจะไม่ได้ทดลองเอาไปเล่นให้ดูในด่านนะเหตุผลก็เพราะอะไรเหตุผลก็เพราะว่าคือมันไม่มี cutscene ให้ดูง่ายๆเลยจริงๆผมที่เคยคาดหวังกับไอ้ที่เป็นอันเนี้ย ไอ้ดอกไม้ที่เป็นไฟเนี่ย เคยคาดหวังว่ามันจะมี cutscene หรือว่าอะไรออกมาเพิ่มเติมให้เราดูเนาะแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไรออกมาเพราะงั้นเราเองก็จะไม่มี test อะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปละครับบ๊ายบายเจนี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ